ประจำการแข่งขันของ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับกับต่างมีแฟนบอลทั่วอาเซียน เข้าไปแสดงความชื่นชมผลงานนักเตะทีมชาติไทย และแสดงความยินดีกับการคว้าแชมป์ของไทยอย่างคับคั่งนะครับ พร้อมระบุว่าไทยถือเป็นทีมที่ดีที่สุดในการแข่งขันรายการนี้และสมควรเป็นแชมป์นะครับ ส่วนซิโดมินิวนะครับสื่อของอินโดนีเซียออกมายกย่องว่าชนาธิปเป็นนักเตะที่เล่นได้โดดเด่นที่สุดตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม แม้จะรูปร่างเล็กแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเล่น สามารถโชว์ลีลาลากเลื้อยสร้างอันตรายกับคู่ต่อสู้ได้อย่างตลอดเวลา และถือเป็นการแข่งขันซูซูกิครับครั้งนี้เป็นเวทีแจ้งเกิดอย่างแท้จริงของชนาธิปและเชื่อว่าชนาธิปจะ เดินรอยตามธีรศิลป์แดงดาในการไปค้าแข้งในต่างแดนนะครับ ขณะที่คูนาลันกองหลังของทีมชาติมาเลเซียยังได้ยกย่องชาลีชัปปุยนะครับกองกลางทีมชาติไทยว่าไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเหมือนที่หลายคนวิจารณ์นะครับชัปปุยถือเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยชุดนี้เคียงข้างกับชนาธิปที่สำคัญชัปปุยเล่นบอลง่าย และทำให้เกมของทีมชาติไทย ไหลลื่นครับ
What a shot! That is an absolutely marvelous goal! Chanathip Songkrasin has put Thailand ahead on aggregate now. It's